คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้อมไม่ได้มีหวยฮานอยมาฝากนะคะ วันนี้ต้อมมีแนวทางรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 นะคะ งวด สิ้นปีนะคะ ทิ้งท้ายนะคะ ทิ้งทวนค่ะเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยนะคะว่าของไทยรัฐนะคะ เพื่อนๆจะมีเลข 8 เลข 7 เลข 1 เลข 4 เลข 5 นะคะ ของเดลินิวมีเลข 4 เลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 2 เลข 6 แล้วก็เลข 9 นะคะ ส่วนของบางกอกทูเดย์มีเลข 4 เลข 1 เลข 6 เลข 9 เลข 3 เลข 2 เลข 5 นะคะ เพื่อนๆคะตั้มจะจับเรียงมาเลยนะคะว่าของไทยรัฐมีเลขอะไรบ้าง ของไทยรัฐ มีเลข 1 เลข 4 เลข 5 7 แล้วก็ 8 นะคะ ส่วนของเดลินิว เดลินิวจะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 4 5 6 แล้วก็ 9 นะคะเพื่อนๆ ของบางกอกค่ะ ของบางกอกทูเดย์จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 9 เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เลขของ Daily News กับบางกอกทูเดย์นะคะ เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนคะมาดูเลขที่ มีเหมือนกันเลยนะคะ เด่นๆเลยค่ะเพื่อนๆ เลข 1 กับเลข 4 นะคะ 4 1 เราจับมาเลยนะคะเพื่อนๆ มี 4 มี 1 4 ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเลข 5 นะคะ 5 2 เป็น2552นะคะเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นเลขนะคะ19นะคะเพื่อนๆเลข1เลข9เลข1กับเลข9นะคะเพื่อนๆมี19อีกตัวหนึ่งนะคะ18แล้วก็เลข3กับเลข9นะคะเพื่อนๆ39ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะ ต้อมชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆคนไหนชอบเลขเดียวกับต้อมสามารถแคปหน้าจอไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะเพื่อนๆคะต้อมชอบ20ค่ะ21นะคะ63 64ตัวสุดท้ายก็คือ49ค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้นะคะเลขพศใหม่เลขส่งท้ายปีเก่านะคะ63ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะ ต้อมแนะนำให้วิ่งค่ะ วิ่ง รูดนะคะ เลข8ค่ะ ที่สำคัญต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะว่าอย่าลืม ตัวกลับนะคะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้โชคดี ถูกหวยรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ